สวัสดีครับผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS พร้อมรายงานตัวค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะฮะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพบกับสาวงามที่เขาบอกว่าเขามีผัวแล้วเป็นสาวงามจากเวทีการประกวดสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะคุณผู้ชม MrsThailandWorld ซึ่งปีนี้มีความพิเศษพิเศษอย่างไรบ้างเดี๋ยวรู้กันรวมไปถึงค่ะสาวงามที่คว้ามงกุฎและรองทั้งสี่รวมไปถึงรางวัลพิเศษอีกมากมายนะฮะซึ่งวันนี้ค่ะขอต้อนรับทีม MrsThailandWorld สองพันยี่สิบสี่ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะแต่ละคนสวยงามมากมีมงกุฎการันตีแต่ข้างเล็กซี่เนี่ยนะคะเขามีมงกุฎหลายมงกุฎแล้วด้วยนะคะเจ้าของเวทีเลย
ใช่ค่ะ
คุณคิตตี้
ค่ะ
นะคะก่อนอื่นขออนุญาตเจ้าของเวทีแนะนำตัวแบบนางงามหน่อยสิคะ
ค่ะ คิตตี้ค่ะ กิติพร นันตานนท์ ผู้อำนวยการกองประกวด MrsThailandWorld ค่ะ
อ่าและดีกรีไม่ธรรมดาค่ะเคยคว้ามงกุฎอะไรมาบ้างคะคุณคิตตี้
ก็เป็น MrsThailandWorld นะคะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีตำแหน่ง
อืม
Missus World Photogenic ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่ลาสเวกัส
ค่ะขอขยายความที่เล็กซี่เปิดรายการมาเมื่อสักครู่นี้เวทีนางงามมีผัวแล้วนะฮะนางงามมีผัวแล้วเวทีนี้คือ
ค่ะ เป็นสตรีที่ผ่านการสมรสแล้วค่ะ
ค่ะ โอ
หลายท่าน้มีบุตรแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ ต้องผ่านการสมรสแบบถูกกฎหมายใช่ไหม
ก็แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วจะจดทะเบียนหรือไม่ก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการเอ่อสมรสมีบุตรมีลูกอยู่ใช้ชีวิตอยู่ครอบครัวเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นเมสซิสนะคุณผู้ชมนี่ขยายความให้คุณผู้ชม
ค่ะ เป็นมิสซิส
ได้เข้าใจแต่ปีนี้ได้สาวงามที่หน้าเด็กๆหมดเลยนะคะอายุน้อยๆหมดเลยหรอ
ค่ะ ไม่น้อยนะคะ
ค่ะ
รวมๆกันนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ
เอาซิเดี๋ยววันนี้จะเฉลยกันคุณผู้ชมว่าใครมีตัวเลขมงคลอะไรกันบ้างนะฮะเริ่มต้นก่อนเลยค่ะสาวงามผู้คว้ามงกุฎยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ MrsThailandWorld ประจำปี
เออ ค่ะ ค่ะ
สองพันยี่สิบสี่ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พลอยค่ะ พลอยปานเปรมค่ะ Missus Thailand World สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
นี่โอ้โหหวานมากเลยคุณพลอย
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตถามนะฮะตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้ตัวเลขมงคลนะฮะของคุณพลอยอายุเอ่อตัวเลขมงคลเท่าไหร่คะ
ปีนี้พลอย ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
อ๋อยี่สิบเจ็ดยังเด็กอยู่เลย
ใช่ค่ะ เรียบรีบแต่งงานไงเพราะว่าเราก็มีน้องเป็นเอ่อมีคุณแม่ลูกหนึ่งด้วยค่ะ
อ๋อ อ่านะฮะก็เดี๋ยวถามคุณคิตตี้นะฮะว่าทำไมมงลงที่คุณพลอยเพราะอะไร
อื ม ค่ะ ก็ด้วยส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าหรือคณะกรรมการทุกท่านนะคะก็มีความเห็นร่วมกันนะคะว่าน้องพลอยเนี่ยค่ะก็มีความเหมาะสม
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นน้องก็มีอ่าเขาเรียกว่ากิจกรรมอ่า
อ่า
สาธารณะเนาะกิจกรรมช่วยเหลือสังคมค่ะแล้วก็มีความพร้อมในการช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
แล้วก็เป็นคุณแม่ด้วย
อืม
นะคะที่ดูแลลูกเองด้วยค่ะ ก็มีหลาย
นี่
ๆ องค์ประกอบค่ะ
ค่ะ
หลาย ๆ องค์ประกอบ
วันนั้นตื่นเต้นไหมคะคุณพลอยค่ะ วินาทีจับมือสองคนสุดท้าย
ตื่นเต้นค่ะยังจำได้อยู่เลยว่าใช่ค่ะ
ใช่คุณจับสองคนสุดท้ายไหม อ่า
ยังจำได้ว่ายังพูดกับทุกๆคนกับอ่าครอบครัวค่ะว่านาทีนั้นคือหูดับค่ะแบบว่าจำอะไรไม่ได้เลยแบบพอเป็นประกาศเป็นชื่อเราเท่านั้นแหละค่ะก็คือปริ้งดาวขึ้นเต็มหัวไป
อื ม ค่ะ
แต่พลอยเขามีสติมากนะคะ
หมดเลยค่ะ
ตอนที่จับมือ
อ๋อจับมือกันสองคน
ใช่เขาจับ
จับมือกันสอง
นี่
มือสองคน
นะ
คน
นี้ค่ะ
ฮะคุณฮอนด้าเนาะ
แล้วพลอยใช่แล้วพลอยเขาน่ารักมากเพราะว่าฮอนด้าไม่เคยประกวดนางงามฮอนด้าจับมือพลอยแล้วฮอนด้าตัวสั่นตึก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 สั่นมากแล้วพลอยเขาก็บอกพี่พี่ใจเย็นใจเย็นเขาเป็นคนบอกหนู
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อคือพูดกันอย่างนี้สื่อสารกันแบบนี้
ใช่พลอยเขาบอกหนูเขาจับมือหนูอยู่
อ๋อไอ้จังหวะจับมือที่แบบใจเย็นใจเย็นเหรอ
ใช่ใช่ค่ะเพราะ
เขาบอก
โอ
พี่ฮอนด้าใจเย็นๆ
ว่าพี่ฮอนด้า
้
อยู่เฉยๆนิ่งๆ
สั่นมาก
ไอเราก็อยากรู้ว่าเวลาเขาสองคนเขาจับมือเขาพูดอะไรกัน
เพราะหนูสั่นแบบ
อ๋อใจเย็น
อืม
ใช่ค่ะ
ใจเย็น
ๆใช่เพราะว่า
บอกว่าพี่ใจเย็นๆไว้อยู่นิ่งๆพี่ใจเย็นๆแต่คือหนูคือแบบสั่นตั้งแต่มือขาเท้าหน้าไปหมดเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
น้องเขาเป็นคนบอกหนูว่าพี่ใจเย็นๆนะ
วิ วินาทีนั้น Honda Honda คิดว่าตัวเองจะมงลงไหมต้องถามงี้ก่อน
คือตอนนั้นน่ะหนูก็ภาวนาในใจศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งมันก็เลยสั่นสั่น
ศูนย์หนึ่งคือฮอนด้า
ศูนย์
สั่นสั่น
เนี่ย
หนึ่งคือ Honda
ศูนย์หนึ่ง
ก็คือตัวเอง
ตัวเอง
และถ้าได้มงนี่คือคงสั่นแย่เลยเนาะ
หนูคงเป็นลม ดีแล้วที่ไม่ได้ดีแล้วที่น้องพลอยได้
อ่า
ยังยังยังได้บอกกับพี่ฮอนด้าค่ะว่ายังแบบพอบอกว่าเออใจเย็นๆนะไม่ว่าใครจะได้อะเดี๋ยวเราจะกอดกันแล้วเราจะ support เราจะ
อื ม
cheer up กันและกันยังยังพูดแล้วให้พูดพูดเพื่อให้พี่ฮอนด้า
อืมน่ารักมาก
down ลงให้แบบว่าใจเย็นลง
โอ
โอ
เพราะว่ารู้เลยว่าพี่ฮอนด้าตื่น
้
ตัวสั่นเลย
เต้นจริงๆค่ะ
ค่ะ เป็นคนตื่นเต้นง่าย
คือหนูตั้งใจมากเป็นคนทำอะไรทำสุดอะค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
หนูดูเวทีเนี้ยมาสองปีแล้วกว่าจะมาลง
ค่ะ
อืม
ประกวด แล้วก็ทำการบ้านเลยแบบตั้งใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ
อื ม
ไม่เคยประกวดนางงาม ไม่เคยมายืนอยู่บนเวทีที่มีคนจัดเราเยอะขนาดนี้อะค่ะ
ค่ะ
มาไกลมากมาไกลมาก
อ่าอ่ะคุณฮอนด้าแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อ Honda เพชรพร เชิงวิวัฒน์กิจค่ะ เป็นคุณแม่ลูกแฝดค่ะ มีน้องแฝดเอ่อตอนนี้อายุกำลังจะสามขวบแล้วค่ะ
เอาสิแตกต่างกว่าคนอื่นนะ เพราะว่าเป็นคุณแม่ลูกแฝด
ใช่ค่ะ แล้วก็
นะฮะ
ดูหน้าเด็กนะคะ แต่ สามสิบห้าค่ะ
อ๋
โอ้โห
ก็ยังไม่เด็กค่ะ
อ
ยังไม่ เอ้ยไม่ใช่ยังไม่แก่ยังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่สามห้ายังเริ่มต้น
ใช่ใช่ค่ะเขาเรียกว่ากำลังผลิบานค่ะ
นะฮะ แหมอ่ะสาวคนต่อไปต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ๊กทิพวรรณนะคะ รองอันดับสอง MrsThailandWorld ค่ะ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ ที่แซ่บเวอร์อร่อยเวอร์ค่ะ
อุ๊ย
อ๋ออร่อยเวอร์ด้วยเหรอ ใครการันตีคะ คุณแป้งขา ใครบอกว่าอร่อยเวอร์
การันตีด้วยตัวเองเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ
<laughs>
สมรสมาแล้ว สิบสาม ปีค่ะ
สมรสมา สิบสาม ปีนะ ไม่ใช่ สิบสาม ครั้งนะ
สิบสามปีค่ะ
สิบสามปีนะฮะ ก็ต้องบอกว่าวินาทีที่ประกาศว่าเราเนี่ยคือรองอันดับสองรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนั้นรู้สึกว่าเต็มที่แล้วก็คือเราคงมาได้แค่นี้ค่ะ ทำสุดความสามารถแล้วก็น้อมรับทุกการตัดสินของคณะกรรมการค่ะ
อื มนี่คือน้ำใจนักกีฬามากๆ
สมมงค่ะ
ค่ะ
นะฮะไปสาวงามคนต่อไปต่อเลยนะฮะคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ แป้งวาทินีจินส์นะคะ Third Runner Up Missus Thailand World สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ อายุ สามสิบห้า ปีแล้วค่ะ
โอ้อายุยังน้อยอยู่ถ้าพูดถึงเนี่ยสามสิบกว่าๆถือว่าอุ้ยคุยกันได้นะ
จริงๆ อายุไม่ใช่ประเด็นเลยค่ะอยากจะบอกว่า
ถูกต้องค่ะ
สามสิบห้า อาจจะมองว่าเป็นเอ่อผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วเนอะแต่แป้งคิดว่าการมาประกวดเวทีเนี้ยค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรเป็นแบบว่าขีดจำกัดในการเข้ามาร่วมเวทีเลย
อ๋อ อ่าอันนี้จริงนะฮะ
จริงค่ะ
แล้วตอนประกวดงัดกลยุทธ์อะไรมาสู้เพื่อนๆ
จริงๆ เราควรเป็นตัวของตัวเองค่ะให้มากที่สุด
อืม
แล้วก็พยายามงัดศักยภาพตัวเองออกมาให้มากที่สุด ซึ่งเวทีเนี้ยช่วยให้เราอะรู้ว่าตัวเองเก่งด้านไหนหรือเป็นแบบไหน ก็ดีมากๆเลยค่ะ แสดงจุดยืนของความเป็นแม่ได้ด้วยค่ะ
อื มนี่คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมมาสามรางวัลพิเศษกันบ้างนะฮะแต่ละสาวนะฮะว่าได้รับรางวัลอะไรกันมาบ้าง
สวัสดีค่ะ วรินยาอัครทีฮิรันนะคะ ชื่อเชอรี่นะคะ ไม่ได้เป็นคุณแม่นะคะ แต่เป็นหมอฟันค่ะ
โอ้ เป็นคุณหมอฟันนะคะผ่านการ
ใช่ค่ะ สมรสมาแล้วค่ะ
สมรสมาแล้ว
อายุก็เลขสามปีสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สามสิบเก้าค่ะ
อ่าคุณหมอฟันได้รับรางวัลพิเศษอะไรคะ
เอ่อเป็น Classic Missus Thailand World สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ค่ะต้องปฏิบัติหน้าที่ทำอะไรบ้าง
ปฏิบัติหน้าที่ก็คือเหมือนเป็น role model ค่ะ เป็นตัวอย่างให้กับผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วนะคะ ให้มีให้รู้ถึงศักยภาพตัวเอง แล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ
อืมสวย
เรียนรู้อยู่เสมอ
สวยจังเลยเนาะคุณคิตตี้ หมอฟันสวยสวย
สวยเก่งด้วย
ขอบคุณค่ะ
นะส่วนใหญ่จะเห็นหมอฟันคือปิดหน้าปิดตาจะไม่ค่อยเห็นหน้าใช่ไหมคะอันนี้สวยมากจริงๆไปสาวท่านต่อไปกันเลยค่ะ
ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ บุษรินทร์กอไพศาลค่ะ ปีนี้อายุ ห้าสิบสาม ปีแล้วนะคะ
โอ้
เป็นผู้เข้าประกวดที่อายุเยอะที่สุดเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ พี่เก๋เป็นครูโยคะกับพิลาทิสนะคะ มีสตูดิโอของตัวเองนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
โอ้พี่เก๋ก็คือรางวัลพิเศษ
ค่ะ รางวัลพิเศษเป็น
อ่า
Elite นะคะ MrsThailandWorld ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ
ต้องทำอะไรบ้างคะพี่เก๋คะ
ก็หลักๆนะคะ คิดว่าจะต้องทำ ซี เอส อาร์ นะคะ เพราะว่าโปรเจกต์ของพี่เก๋เองตอนนี้พี่เก๋เป็น guide runner นะคะ
อืม
คือเป็นคนที่พาผู้พิการทางสายตาวิ่ง หรือว่าจะเป็นวีลแชร์ หูหนวกตาบอดนะคะ พี่เก๋ทำมา
โอ
ห้า ปีแล้ว
้
และทีนี้มีมีโครงการนะคะ ที่จะช่วยเหลือสังคมตรงนี้นะคะก็คืออยากจะสนับสนุนนะคะ
ค่ะ
ให้พวกเรานะคะได้ออกมาให้โอกาสกับคนพิการค่ะ เพราะว่าจริงๆคนพิการนะคะ มีความสามารถ มีความสามารถเยอะมากๆแต่เราปิดโอกาสเขา
อืม
พี่เก๋ก็เลยอยากจะเป็นกระบอกเสียงตรงนี้นะคะ
อ่า
ให้ออกมาเปิดโอกาสให้คนพิการกันค่ะ
โอ้พูดแล้วขนลุกเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องเจาะลึกกันต่อนะฮะมาอีกหนึ่งสาวค่ะ
<laughs> ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า คุณอะไรคะ
อ๋อสวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นจิดาภา มีบุญพูนทรัพย์ค่ะ
อ่าคุณนุ่นนะคะคุณนุ่นได้รางวัลอะไร
ค่ะ ได้อ่า Ambassador ค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าอายุคุณเนี่ยสวนกับหน้าเลยเหรอคะเขาบอกคุณนุ่นหน้าเด็กมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้ถ่ายว่าอายุเท่าไหร่
อันนี้ยี่สิบเจ็ดเนาะซอยยี่สิบเจ็ดก็ประมาณสักยี่สิบเก้าแล้วกันอ่ะไม่เกินเนี้ย
<laughs> อายุสี่สิบสามค่ะ
โอ้ เออจริงหน้าสวนทางจริงนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเจ้าของเวทีอ่ะขออนุญาตถามคุณคิตตี้เลยได้เห็นนะฮะสาวงามแต่ละคนเนี่ยโอ้โหได้รับตำแหน่งรวมไปถึงได้ครอบครองมงกุฎของเราความภาคภูมิใจเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ทุกคนสวยสมมงแล้วก็ทุกๆตำแหน่งพิเศษ ทุกคนเหมาะสมมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วทุกคนก็มองแล้วมีศักยภาพที่จะร่วมกับทีม MrsThailandWorld ที่ขับเคลื่อนสังคม เป็น role model ให้กับสตรีในยุคใหม่ด้วยค่ะ
อื
ภูมิใจกับทุกๆคนค่ะ
ม เวทีนี้นะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ทำช่วยเหลือเพื่อสังคมโดยเฉพาะเดี๋ยวมีอีกหลากหลายโครงการ
ใช่ค่ะ
ที่จะร่วมทำและกับสาวงามด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะโครงการหลักๆจะทำอะไรบ้าง
ของเราก็มีในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้สตรีเนี่ยมีอาชีพที่มั่นคงนะคะ
อื
แล้วก็ดูแลตนเองได้
ม
จะได้ไม่ส่งผลในการที่ปัญหาครอบครัวในอนาคตเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นในเรื่องของงาน ซี เอส อาร์ ช่วยเหลือสังคมต่างๆ ที่ร่วมกับอีจันด้วยค่ะ
อ
แล้วก็มีอ่า
ืม
ซี เอส อาร์ ต่างๆของ อ่า กิจกรรมของน้องที่บางคนมีโครงการอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็จะร่วมสนับสนุนผลักดันไม่ว่าจะเป็นของน้อง
ค่ะ
ของน้องพลอยหรือว่าของคุณพี่เก๋อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
จะช่วยกัน
อ๋อ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกกันเรื่องนี้นะคุณผู้ชมขาว่าน้องๆแต่ละคนหลังจากครอบครองมงกุฎแล้วเนี่ยจะช่วยเหลือสังคมในด้านใดและลงมือทำอะไรกันบ้างถ้าติดตามความเคลื่อนไหวคุณคิตตี้ขาติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะ ก็มีเพจนะคะ เพจ Facebook MrsThailandWorld ค่ะ แล้วก็จะมี TikTok แล้วก็ ไอ จี นะคะ YouTube MrsThailandWorld ค่ะ
อ่านะคะฝากด้วยค่ะคุณผู้ชมขาสาวงามนะฮะเวทีที่เป็นไวรัลนางงามที่มีผัวแล้วนะฮะแต่คือความภาคภูมิใจนะฮะของสาวงามทุกๆคนนั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วอยากคุยต่อนะเดี๋ยวอยู่ต่อนะ
ติดตามได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้
ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเวทีนี้ไม่ธรรมดาจริงๆกราบขอบพระคุณค่ะทีม Missus Thailand World สองพันยี่สิบสี่ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ เวลาหมดเร็วมากเลยคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ